ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องพูดถึงหนัง วันนี้ก็เป็นคิวของหนังเรื่อง Choose or Die ผลงานการกำกับครั้งแรกของคุณโทบี้ แมกิน เพราะก่อนหน้านี้พี่แกเองจะเน้นเดินสายกำกับหนังสั้นรางวัลซะเป็นส่วนใหญ่ครับ Choose or Die เรื่องนี้จะมาในแนวสยองขวัญที่ใส่ไอเดียเกม 8 บิตย้อนยุค และความเป็น pop culture ยุค 80 บางอย่างเข้ามา โดยใช้ชื่อเกมมรณะในการเล่นครั้งนี้ว่า เคอร์เซ่อร์ ตัวเกมจะมีการวางโจทย์มาว่าผู้เล่นจะต้องเลือกบางอย่างหรือจะยอมปล่อยให้ตาย โดยมีคนรอบตัวเป็น choice ในการเลือกทำสิ่งสยองขวัญต่างๆ ตรงนี้มันเลยทำให้ Choose or Die เองมีกลิ่นอายความเป็นหนังคัลท์อยู่ระดับหนึ่งเลยครับ ถึงแม้การดำเนินเรื่องกับความสัมพันธ์ของตัวละครนางเอกพระเอกอาจจะดูธรรมดาไปสักหน่อย แต่มันก็ชดเชยด้วยความสยองขวัญของเกม 8 บิตมรณะได้อย่างน่าสนใจเลยแหละครับ การดำเนินเรื่องของ Choose or Die ต้องบอกว่าไม่ได้มีความซับซ้อนหรือความแปลกใหม่อะไรมากมายครับ การวางตัวละครให้ร่วมเล่นเกมมรณะครั้งนี้โดยความบังเอิญหรือความตั้งใจบางอย่าง โดยมีการใช้เงินรางวัลสูงถึง 125,000 เหรียญเข้ามาเป็นตัวล่อ แต่พอผู้เล่นเล่นไปสักพัก พวกเขากลับพบว่าเกมเคอร์เซอร์ย้อนยุคเกมนี้ สามารถทำอันตรายคนรอบข้างได้มากกว่าที่คิด และการที่จะหยุดเกมมรณะครั้งนี้ได้ พวกเขาต้องหาคำตอบว่าใครกันที่อยู่เบื้องหลังของเรื่องราวทั้งหมด ซึ่งพล็อตคร่าวๆที่ผมเกริ่นมานั้น มันอาจจะดูธรรมดาก็จริง แต่การที่หนังทดแทนด้วยไอเดียเกมยุค 80 นั้น ดันทำออกมาน่าสนใจเกินคาดครับ แถมทุกครั้งที่มีการเล่นเกม ผู้ชมก็จะได้เห็นฉากโหดต่างๆ ที่เกมวางมาให้เลือก มีทั้งการตัดลิ้นคนในครอบครัว หรือการหยิบเศษแก้วมาเคี้ยวแบบสดๆ ยอมรับเลยว่าซีนตรงนี้มันเล่นเอาผมขนลุกขนพองไปไม่น้อยเลยครับ แถมปริศนาเบื้องหลังเกมเคอร์เซอร์เองที่หนังทิ้งเอาไว้ให้คนดูคิดตามนั้น ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าท่านผู้ชมคงเกิดความสงสัยระหว่างดูแน่นอน ว่าตกลงแล้วเคอร์เซอร์มรณะเกมนี้ มีคนสร้างมันขึ้นมาจริงๆหรือเปล่า หรือเป็นแค่คำสาปอาถรรพ์เพียงเท่านั้น แต่ถึงแม้ไอเดียเกมย้อนยุคของหนังจะดูขายผู้ชมได้ แต่ทว่าองค์ประกอบส่วนอื่นๆกลับไม่ชวนดึงดูดครับ ไม่ชวนน่าติดตามมาซะเลย ทั้งการดำเนินเรื่องที่เล่นง่ายไปหน่อยเล่าแบบเส้นตรงที่มีแอบใส่ปริศนาให้คนดูสงสัยเล็กน้อยเกี่ยวกับเกมเคอร์เซอร์ แต่มันก็เป็นแค่ปริศนาช่วงแรกๆของเรื่องเท่านั้น ที่ใส่เข้ามาเพื่อบิวอัพคนดูที่อยากจะรู้ว่าตอนจบของหนังนั้นจะจบลงแบบไหน มันน่าเสียดายตรงที่หนังไม่พยายามพลิกแพลง ไม่พยายามลองหักมุมให้คนดูหัวทิ่มเล่นๆดูสักหน่อย แล้วไอ้ประเด็นบริษัทที่นางเอกถูกจ้างไปทำความสะอาด หนังก็ดันปูทางมาแค่ปลายๆเท่านั้นครับ ไม่ได้มีการหยิบมาใช้ระหว่างทางของเรื่องเลย มีใช้แค่เฉลยเล็กๆน้อยๆในตอนท้าย ที่ไม่รู้ว่าผู้กำกับเองจะต่อยอดทำภาคต่อไปหรือเปล่า และพอพูดถึงชีวิตของนางเอก มันก็อดเสียดายไม่ได้ครับ ที่หนังเล่าในส่วนของ background ชีวิตตัวละครน้อยเกินไป หรืออาจจะเป็นเพราะ Choose or Die เรื่องนี้มันค่อนข้างสั้น คนดูเลยไม่ค่อยอินกับตัวละครมากเท่าไหร่ ทั้งเบื้องหลังของชีวิตเคล่าที่หนังปูเอาไว้ซะน่าสงสาร แต่ก็ไม่ได้เอามาต่อยอดอะไรมากมาย หรือความสัมพันธ์ของเคล่ากับไอแซคที่ไม่ค่อยชวนน่าติดตามมากนัก บวกกับบทของไอแซคเองที่ไม่ค่อยส่งให้นักแสดง คือไม่ใช่ผมจะบอกว่าเจ้าตัว airtime น้อยหรือแสดงไม่ดีอะไรนะครับ เพราะนี่คือหนึ่งตัวละครที่เป็นตัวหลักของเรื่องเหมือนกัน แต่ด้วย character บางอย่างที่มันทำให้ไอแซคเองเหมือนเป็นลูกมือของเคล่ามากกว่าที่จะเป็นจุดเปลี่ยนของหนัง และด้วยความที่ Choose or Die เรื่องนี้มีเวลาเล่าแค่ 85 นาที มันจึงทำให้หลาย ๆ อย่างดูรวบรัดไปซะหมดครับ ซึ่งมันอาจจะเหมาะกับผู้ชมที่ต้องการความกระชับฉับไว แต่ในขณะเดียวกันผู้ชมที่เขาอยากได้เวลาทำความเข้าใจกับปริศนามากกว่านี้ อาจจะขัดใจกับ speed ในการเล่าเรื่องของหนังได้ และผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นเพราะตัวคุณโทบี้มากินเองหรือเปล่า ที่อาจจะยังชินกับวิธีการทำหนังสั้น ชินกับวิธีการเล่าเรื่องประมาณนี้อยู่ สรุปแล้ว Choose or Die เรื่องนี้ยังคงเป็นแค่หนังที่ขายไอเดียเกมมรณะยุค 80 ได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ เพราะองค์ประกอบส่วนอื่นยังดูไม่ค่อยเข้าร่องเข้ารอยสักเท่าไหร่ ผมเสียดาย casting นักแสดงที่อุตส่าห์ได้คุณเอซ่าบัตเตอร์ฟิลด์จากซีรีส์ Sex Education มา แต่กลับใช้งานเขาไม่ค่อยคุ้มเลย เสียดายตอนจบแบบปลายเปิดที่ไม่ได้ Impact คนดูมากนัก เอาเป็นใครที่มีเวลาจำกัด ชอบการเล่าเรื่องที่ไม่ยืดเยื้อมากนัก บางทีคุณอาจจะมาถูกทางแน่นอนกับการดูเรื่อง Choose or Die เรื่องนี้ สุดท้ายนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป และเป็นกำลังใจให้ช่องพูดถึงหนังของพวกเราด้วยนะครับ